สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้โคราชฝนตกอย่างแรงครับหมดวันเลยพอจะตกค่ำอึ่งก็ออกครับ ผมก็จะออกไปหาอึ่งที่จักราชดงนังดำแล้วครับ แต่ระหว่างทางครับผม จับไปเรื่อยๆครับนี่ริมถนนนี่ พี่น้องเอ้ย จับระหว่างทางมาได้แปดเก้าตัวแล้วนะ นี่ เสียงอึ่งร้องระงมเลยครับอยู่ในบ่อหลังบ้านเขานุ่นวันนี้มันก็จะกระโดดไปหานั่นแหละ โอ้แต่ก็ถนนครับผมต้องระวังรถนะ รถ รถเหยียบตายไปก็หลายครับอู้เสียดายครับขับมาแบบเห็นหมอบอยู่กลางทางก็เลยจอดดูตรงนี้ได้ได้มาเก้าตัวแล้วครับ มีแต่อึ่งกระโดนเลยแหละครับ อ่ะเดี๋ยวรีบก่อนครับผมเดี๋ยวเขาจะจับมดจากับผมคนมาหลายแล้วเหมือนกันผมก็จะขับไปเรื่อยๆครับไปจนถึงตรงนังดำนั่นแหละจับไปเรื่อยๆครับอีกตัวนึงครับอุ้ยวันนี้อึ่งออกหลายครับพี่น้องแป๊บเดียวสิบกว่าตัวแล้วครับอืม แม่ไข่ด้วยนะตัวนี้ อู้สนุกครับเดี๋ยวรีบจับกันครับช่วงหัวค่ำต้องรีบเอาครับ อุ้ยกระโดดมาอีกแล้วครับกระโดดมาอีกแล้วตัวนึง อืมเฝ้าอยู่มองเดียวได้สิบกว่าตัวแล้วครับพี่น้อง งั้นที่ยังไม่ไปไหนแล้วมั้งเฝ้าอยู่จุดนี้แล้วมั้งเหมือนอึ่งมันกระโดดขึ้นมาจากร่องน้ำฝั่งนู้นครับจะขามไปฝั่งนู้น เมื่อวันนี้อึ่งออกคักจริงพี่น้อง ได้ติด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 เลย โอ้รีบจับกันครับท้ายเบิ้งไม่ท้ายเบิ้งแล้วครับรีบเอาก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานอีกทีหนึ่งนะอัปเดตเป็นระยะระยะครับผม ริมทางเลยครับยังไม่ไปถึงดงนางดำเลยครับ โอ้ริมทางก็ได้มาเป็นโลแล้วครับ นี่ก็ใช่แล้วนี่ พี่น้องอึ่งไม่แดงอึ่งไม่แดงก็มีอึ่งกระโดนก็มี โอ้รีบหาก่อนครับ โอ้โหอึ่งอึ่งอึ่งโอ้ไม่เจ้าโดนอีกตัวนึงเมื่อกี้เห็นอยู่ ไหนเราไหนเรา นี่นี่นี่อีกตัวนึง โอ้ยรีบจับกับคนเริ่มมาแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่เป็นอึ่งตัวผู้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตรงไหนอีกตรงไหนอีก โอ้ มีอีกสองเนาะ <laughs> น้องๆก็มาหากันโอ้ได้กันทุกคนนะครับน่ะ ได้พอได้ต้มเลยเนาะ เดินไปเดินมาก็ได้เรื่อยๆจ้ะ แต่ระวังรถด่า <laughs> ริมทางครับถนนเลยก็มีไฟถนนด้วย โอ้โหดูเสียงร้องอยู่ในป่านู่นครับ โอ้โหเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกับผมแต่เอาริมทางก่อนเอาง่ายๆก่อนจับง่ายๆก่อน สนุกกับผมวันนี้ฝนตกแรงจริงๆครับโคราชบ้านผม มาตกหมดวันนะครับ จนบางที่น้ำท่วมเลยครับเห็นข่าว แต่ทางบ้านผมก็ไม่ไม่ถึงกับท่วมนะครับ แต่พอได้หาอึ่งอยู่นะครับ นี่ผมยังอยู่หนองบุญมากอยู่เลยยังไม่ไปถึงจักราชเลยครับเพื่อนจับตรงนี้อยู่ พี่น้องอุ้ยทั้งอึ่งกระโดนทั้งอึ่งไม้แดงครับมันอีกตัวนึงครับผมเห็นละแต่เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใส่ถุงก่อน จับเอาจับเอาถ่ายเบิ้งไปถ่ายเบิ้งครับ ตัวนึงไหนล่ะเห็นตามอยู่เมื่อกี้แป๊บนึงไหนล่ะไหนล่ะ หายไปละ เอา <laughs> แป๊บนึงครับลอยรถผ่านไปก่อนครับ เห็นอยู่นะ ไปไหนละอ๋อนั่นไงเห็นละ แม่มันอยู่ในป่ายาครับ โอ้ ว่าอึ่งกระโดดแล้วอึ่งกระโดนกระโดนไข่เลยครับนี่ป๊าด สนุกแล้วครับมันนี่ สนุกเลย สนุกเลยครับ อยู่ในป่ายา ริมทาง แต่มีคนจับด้วยกันอยู่ <laughs> อู้ดูนี่กับไข่เลยครับนี่ โอ้ดูดู นี่ครับกำลังจะกระโดดไปหนองครับดูครับอึ่งแม่ไข่ครับโอ้ยดูครับโอ้ยวันนี้ยังหมานครับอึ่งออกอย่างเยอะครับ ไม่เคยจับอึ่งสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ไม่ต้องไปถึงดงนั่งดำครับผม ในหมู่บ้านเลยครับ ระหว่างทางไปครับผม ยังได้เรื่อยๆครับยังไม่ยังไม่ย้ายแล้วผม โห อยู่เนี่ยครับสองกับสองคนนี่ตรงนี้ริมทาง ดูตัวนี้ครับ เมียไข่อีกแล้วครับ โอ้โหครับดู ไข่ชัดๆเลยครับโอ้ยรีบครับรีบรีบได้เรื่อยๆผมไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะครับห่วงเอาอึ่งก่อนครับ พี่น้อง ช่วงเขาเรียกว่าช่วงไคลแม็กเลย โอ้ยอยู่กลางเดินเลยครับอึ่งตัวเมียครับผมกำลังจะกระโดดไปหาตัวผู้ครับ ไอ้มีแต่อึ่งตัวเมียเลย <laughs> กลางเดินเลย นี่แป๊บเดียวพี่น้องตะคุบเอาตะคุบเอาถ่ายเบิ้งไม่ถ่ายเบิ้งครับช่วงหัวค่ำกับผมอึ่งมันกำลังจะกระโดดไปหนองได้มาเป็นโลเลยด้วยครับนี่อึ่งไข่หลายตัวด้วย แต่ที่ลองอยู่ในหนองละโกกละกากอีกเต็มเลยครับ แต่ผมไม่ตักดอก โอ้โหตัวนี้ แม่ไข่อีกแล้วเว้ย ดูปลาไหล โอ้โหสุดยอด <laughs> ยังไม่ไปไหนครับจุดนี้ ได้เรื่อยๆแย่งกันรถกับกับโดนรถเหยียบไปไม่ดู ไข่เต็มท้องเลย โอ้ มันยังได้เรื่อยๆนะครับผม ดงนังดำนี่ไว้ทีหลังเลยวันนี้ <laughs> โอ้ยจับสนุกครับ เจอเรื่อยๆอย่างนี้สนุกครับ ดูครับ ตุ๊กปุ๊ก ดูครับแม่ไข่ครับโอ้โห <laughs> ลงมาในร่องน้ำข้างถนนก็ได้ครับ เออตุ๊กปุ๊กเลย แม่ไข่แม่ไข่แม่ไข่ มีอีกไหม ตรงนี้ผมได้สองตัวเลยเอ้ยไหนอีกตัวหนึ่งแต่นี่น่าจะเป็นตัวผู้ ไม่เคยจับอึ่งสนุกขนาดนี้มาก่อนเลยครับ อ้าวนี่ก็ตัวเมียนะครับเนี่ย ตัวเมียครับไข่เหมือนกันเลย โอ้โหสอง สองตัวเลย ไหนจะมีอีกไหนจะมีอีก โอ้โห สุดยอดจริงวันนี้ นี่ครับถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับ สองโลละมั้งครับ โอ้จุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับตัวกินอึ่งครับ ใหญ่เริ่มเลยเนาะ อ๋อ ขาบใหญ่ครับเท่านิ้วชี้เลย โอ้ ตัวกินอึ่งเลยครับนี่ <laughs> แต่ผมกับไม่คาแล้วครับผม ธรรมชาติของมันแล้วครับเนาะ เราก็ระวังมันเอา หากินอึ่งเลยครับนั่น โอ้พี่น้องเอ้ยกบใหญ่มันกระโดดเข้าป่าไม่รู้ผมจะเอาทันไหมเด้อ มันมันหมอบแมบหมอบแมบเข้าไปตรงนี้เด้อ ไม้ตัวยังใหญ่เลย เจอแล้วพี่น้องมันก็หมอบอยู่ตรงที่มันหมอบแมบมานี่แหละ เอ้ยต้องจับไม่ได้เด้อ เดี๋ยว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  อย่าให้กระโดดได้ปลานะ เป็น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 อยากให้พี่น้องเห็นตายอมเสี่ยง หัวมันอยู่ตรงไหน ต้องจับทั้งหัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนหัวอยู่ตรงไหน ไม่สนละจับเลยเด้อ โอ้โห โอ้โหกำไม่ได้กำไม่รอบโอ้ไม่เจ้าเดี๋ยวติดยาติดยาอือ ไม้ใหญ่จริง โอ้โหได้แล้วกำเอวได้แล้วพี่น้อง ไม้ อือสะใจไหมครับ โอ้โหไข่เต็มท้องแล้วนี่ ไม้ โอ้ยผมขับรถมาครับมันกำลังจะข้ามถนนมันเลยเจอรถผมเลยชะงักหมอบอยู่ตรงนั้นพอผมจอดรถตรงนั้น มันก็เลย โยงโยงโยงมานี่แล้วผมกำลังจะขุบมันคานเขาเรียกมันคลานแต่มันคลานเนี่ยคือว่ามีรุ่นว่ามันจะหมอบแหละครับหมอบจริงๆครับผม โห โอ้ยดูตัวครับ โอ้ไม่ใช่น้อยๆครับกบตัวเมียครับผม อย่างหมานครับผ่านผลวันนี้ ตื่นเต้นครับปากสั่นเลย <laughs> อึ่งก็ได้จักสองโลกว่าแล้วนะครับกบใหญ่อีกโอ้ยกำลังหิวพอดีเลยครับ อย่างหมานครับ ใหญ่ไม้แล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ไปดงนางดำครับ ระหว่างทางก็จับไปเรื่อยครับถ้าเห็น หมอบอยู่นี่ครับตัวเมียหรือเปล่านี่ ตัวเมียแล้วครับ ไข่ด้วยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ออกหมดแล้วครับอึ่ง ตามถนนก็มีครับ โอ้โหตัวนี้ก็ยังใหญ่พี่น้องเอ้ย ดูเปียดเปียดเลยโอ้ตัวนี้ คักจริงๆตัวนี้ตัวเมีย โอ้ดู ครับริมทางช้าๆไปเรื่อยครับวันนี้อึ่งลองเต็มเลยครับนี่ทางขวานี่ก็ลองละโงกละโงก เนี่ยมันกำลังจะข้ามไปบ่อนะครับ โอ้คักๆสนุก บางตัวก็โดนรถเหยียบครับแต่ยังไม่เละก็เอาเลยครับนี่โอ้ดีๆเลยนี่ โดนรถชน หนูอีกตัวหนึ่งไงน่ะเอ้าหายแล้วเมื่อกี้นี่ ขี่เห็นอยู่ ไปไหนเลี้ยว มัวแต่ก้มถ่าย โอ้ หายไปเลย แค่นี้แหละพี่น้องเลย กระโดดไวเหมือนกันนะเอ้า มีหดปลาไหล มันมายังไง โอ้เดี๋ยวเอามันไปปล่อยน้ำก่อนครับปลาไหลอะไร บืนขึ้นมาบนกลางถนนนี่ <laughs> เดี๋ยวไปปล่อยน้ำแถวนี้ก็ลงโกโกกแต่ตอนนี้อึ่งมันเริ่มดึกอึ่งมันลงหนองแล้วครับแต่ตอนหัวค่ำคือที่สนุกครับ แต่ก็จุดที่ผมจับอยู่ก็สนุก <laughs> ได้มาจากโอ้ผมว่าสามโลแล้วตอนนี้ ไปเรื่อยๆครับผม ปลาไหลไปปล่อยน้ำตรงไหนเนาะบัดนี้ ดูครับดูตัวนี้ครับ โอ้ ดูครับ แม่ไข่ครับ โอ้ ยังครับยังไม่ถึงดงนางดำครับไปเรื่อยๆครับทั้งกบทั้งอึ่งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ขับจริงๆแต่ส่วนใหญ่กบเอาไม่ได้ครับเปียว บนทางแต่ละตัวพี่น้องเอ้ยไม่มีตัวผู้เลย เพราะว่าตัวผู้ลงหนองหมดเร็วเนาะ ดูครับ มีแต่ตัวเมียครับ ได้เรื่อยๆครับ ทางไปดงนางดำครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ไปดงนางดำเราไม่ค่อยคือครับก็เลยออกมาคืนนี่ มาได้อีกสองตัวแล้วครับนี่ริมถนนดีกว่าครับผม ตัวผู้ก็ต้องเมียเลย ริมถนนดีกว่าครับ <laughs> ไปดงนางดำมาแล้วมันก็ตกอยู่แล้วครับแต่มันไม่เห็นอึ่งไหมผมก็เลยรีบกลับมาคืนเลย มาอยู่แถวนี้ดีกว่าครับริมถนนนี่ แถวที่เคยได้นี่ ก็พอได้เรื่อยๆครับมากเลย อุ้ยอย่างคือเลยวันนี้ตั้งแต่หาอึ่งมาได้มากสุดก็วันนี้แหละครับนี่ โอ้สองสามโลได้มั้งครับเนี่ย ยังยังยังไม่กลับบ้านครับเรื่อยๆครับ ลองละโกกละโกกอยู่ เราก็กระโดดข้ามถนนอยู่นี่ครับ ยอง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 อีกแล้วตัวหนึ่งอ๋อนี่เป็นอึ่งยางครับ อึ่งยางก็เอาครับ อืม ลืมเปิดไฟ <laughs> อึ่งยางก็เอาครับ เห็นไกลดีครับตรงนี้มีไฟถนนดามองไม่ต้องใช้ไฟแบตเลย <laughs> อึ่งลองบนโคกก็เป็นเด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้ลองออกออกอยู่ ลองบนโคกไหม เอา เอาละครับวันนี้เก็บหมดตัวผู้ก็เอาไปทำปลาครับ โอ้พี่น้องเอ้ยผมไปดงนางดำนี่สู้พี่ที่แกจับอยู่ก็นี่ไม่ได้แกไม่ไปไหนเลยดูครับ โอ้จักโลแล้วพี่นั่น ไม่สามสี่แล้วนี่ โอ้ดูนี่ครับก็จับจับกันอยู่สองคนตรงนี้แหละผมน่ะหนีไปดงนางดำไง คิดว่าดงนางดำคิดคักบัดใดบ่ปันใดครับผม โอ้ยสู่ทางนี้บ่ได้ครับงั้นเดี๋ยวก็จะลองเดินเล่นอีกสักหน่อยครับค่อยกลับบ้านไปหรือไม่ก็ไปหากบเนาะเอ๊ะก็ได้ยังคักครับเนี่ยจับกันอยู่สองคนตรงนี้แหละครับย่องแย่งย่องแย่งแต่หัวค่ำแต่ผมหนีไปดงนางดำบ่คือครับ แต่ก็จับตามทางไปเรื่อยก็พอได้อยู่แต่สู้ตรงนี้ไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวลองหาตรงนี้ครับเผื่อจะยังมีอยู่ บนนานี้มองหมานเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะมันก็ได้เรื่อยๆอยู่ด้วยนี่นะมองหมานนี่นะ ตัวผู้ แต่มันก็ซาหลายแล้วล่ะครับ แต่พี่คนนั้นแก อยู่ตรงนี้ไหมไม่ไปไหนก็ได้อย่างหลาย <laughs> อู้ยแม่ไข่ครับป๊าดดู ตัวรู้สึกจะสองตัวด้วย นี่โอ้ ดู เอฟเลย แหมดูพี่ ผมแย่งพี่เด้อ <laughs> ไป โอ้สองตัวหมอบอยู่ในป่าครับ ป๊าด แม่ไข่สองตัวเลยมีอีกไหมฮึ แม่มองไม่เห็นตามันเลยมันอยู่ในป่าครับ โอ้ ส่องจนบ่เห็นตาครับ เห็นแต่ดำๆอ๋อ ใหญ่จริง สองตัวนี่แม่ อีกตัวนึงครับเดี๋ยวเด้อ ยังไม่ได้ใส่ถุงนี่เลยเดี๋ยวเด้อใส่ก่อน สองตัวนี่แม่ไข่นี่ใส่ถุงก่อน อีกตัวนึงครับ แหมอันนี้โผล่ขึ้นมาจากยาครับ ใครจะไปเห็นมันครับต้องตาดีขั้นเด้อ นี่ นะครับ อืมอืมตามเลยครับเอ้า โอ้เขาท่าครับไหนนี่โอ้อีกตัวนึงครับ โอ้ โอ้ แม่ไข่ครับแม่ไข่ ดูครับ โอ้ปนานี้ไปไกลเลยครับเปิด ตัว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  จุดนี้ไหม ปัดปัดตัวตัว หนีไปดงนางดำครับขับไปแต่เป็นสิบยี่สิบโลครับ แต่ก็ได้ไปเล่มทางเรื่อยๆอยู่แต่ก็ห่างๆมาทีทั้งนี้เท่าทั้งนี้ นี่ จุดนี่สี่ห้าตัวครับเมื่อกี้นี่ อือ หักเด้ แต่มันลกครับผม ไอ้ริมถนนนั่นก็ยังว่าแหละ ออกไปก็เซ็ตครับผม <laughs> อันนี้หาในป่าเลยครับ โอ้ ตาดีก็ได้เลยครับ ค่อยมองดิ ส่งบ่เห็นตามันเหรอ นี่ฟุกเลยผม ฟุกเลยผม ได้คอนเลยเริ่มตึงมือแล้ว ไม่ต่ำกว่าสี่โลแล้วผมว่านี่ วันนี้ อุ้ยเหลือฟุกอีกครับพี่น้อง ป่าริมถนนนี่ อีกตัวนึง บอกแล้วมองไม่เห็นตาได้ตอนส่องอ่ะ นี่ แต่อันนี้เป็นอึ่งไม้แดงครับ แต่ก็ตัวงามอยู่ อ่า ให้ดูดูพี่น้องไอ้วันนี้ยังคักเลยผลงาน โอ้ สี่ห้าโลไม่ขาดมั้งนี่ครับนี่จะถึงได้ไข่นะ <laughs> คนก็ยังหากันอยู่กับผมดีกว่าแต่ก็กลับหมดแล้ว นี่เจอสูตรพันธุ์ผลนี้แล้วครับ อยู่ในป่ายาครับ อืม อืมส่องไม่เห็นตาครับ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไฟหมดครับ ไฟอ่อนแรงลงมองเห็นไม่ชัดจ่อย แต่ก็พอดีก็เวลาแหละครับอึ่งก็ซาลงหลายแล้วแหละ วันนี้ก็ถือว่าสนุกเลยครับวันนี้ถือว่าฟลุกครับมาเจอหมายเด็ดเลยนะ ตอนแรกว่าจะไปดงนางดำครับ เลยสุดท้ายก็นั่นไม่ค่อยคือครับผมไปถึงแล้วนะมันไม่เห็นอึ่งอยู่บนถนนแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอึ่งร้องผมก็เลยกลับมาทางเดิมครับผม สุดท้ายได้หาตามถนนกลับมาเรื่อยก็ได้มาเรื่อยครับแล้วก็มาจุดแรกของเราที่เรามานี่แหละก็ได้เพิ่มอีกนะครับ เฮ้ยก็เบรกมัวชนกันเลยสงสัยเห็นอึ่งข้ามถนนนะมันก็ยังมีอยู่แหละครับแต่ผมไฟหมดแล้วหมดท่าเลยนะดูผลงานรวมครับ เป็นผลงานที่คือที่สุดตั้งแต่หาอึ่งมาเลยครับ ได้อึ่งไข่หลายตัวมากครับวันนี้ได้หอดกบด้วยแล้วครับได้กบสองตัวได้ขัวกระทะใหญ่เลยนะ อึ่งกระโดนซะส่วนใหญ่ด้วยวันนี้ ดูครับ กบใหญ่ครับโอ้ยนี่ก็ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ ดูครับ โอ้ หัวกระทะใหญ่ หากันอยู่สองคนครับจุดนี้เออสองสามคนเนาะนี่กดแม่พี่ได้ประมาณกี่โลจะน่ะลองชั่งดูดู
เฮ้ยกี่โลพี่มิน
โอ้ดูครับ มีแต่ไข่เลยเนาะ ขอดูด้านข้างนะครับ ผมว่าสามสี่โลเหมือนกันเลยนะ มีแต่อึ่งไข่ดีด้านี่ จับกันอยู่สองคนตรงนี้เลยครับ โอ้ยังคักครับมันมันกลับแล้วพี่น้องเสียดายแต่ไฟแบตหมดก่อนไหมอุ้ยเดี๋ยววันหลังมาด้วยไฟแบตรุ่นใหม่ครับพี่น้องครับที่อึดทนนานกว่าเดิมเนาะพี่น้องก็ฝากรีวิวครับผม นะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้หมานที่สุดตั้งแต่เคยหาอึ่งมาเลยครับ <laughs> มาคนเดียวครับพี่น้องลืมแจ้งไปวันนี้ทักไปหาทีมงานทีมงานไม่มีใครตอบเลยครับก็สงสัยเอ่อต่างคนต่างมีเป้าหมายจะไปนั่นแหละเนาะ ก็วันนี้มันฝนตกทั่วโอ้ทั่วโคราชเลยละมั้งนะครับก็หาตรงไหนก็ได้ครับผมครับมีได้หมดแหละครับวันนี้ ผมก็มาจุดนี้ก็หมานเติบครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ ถึงมือเปี้ยเลยครับ สามสี่โลไม่ขาดนะครับ